เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูนะคะ กระท้อนแช่อิ่มค่ะ ว่าอร่อยตามรีวิวหรือเปล่า เฮ้ย อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยจริงค่ะ ตามรีวิวอร่อยจริงป่ะ ตามรีวิวอร่อยจริงป่ะ ตอนนี้นะคะ ผู้ก็อยู่ที่วัดพระนอนจักรศรีวรวิหารนะคะ เขาบอกว่าที่นี่อะค่ะ จะมีผลไม้ดอง พวกผลไม้แช่อิ่มเด็ด ๆนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะว่าตามรีวิวเนี่ยจะอร่อยจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะคะไป ตอนนี้นะคะผู้ก็ได้มาอยู่ร้านบ้านทองสุขแช่อิ่มเขาบอกว่าร้านนี้อะค่ะ เป็นร้านที่ทำผลไม้แช่อิ่มที่เด็ดที่สุดนะคะ ในจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ เดี๋ยวเราลองไปชิมกันดูนะคะ ว่าจะอร่อยจริงหรือเปล่า ไปเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นผลไม้แช่อิ่มของร้านบ้านทองสุขแช่อิ่มนะคะ เรามาดูนะคะ ว่าจะน่าทานขนาดไหนค่ะ มาดูกันเลย ค่ะที่ร้านนะคะก็มีแบบผลไม้แช่อิ่มเยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ๊วยชิ้นมะเขือเทศลูกชิดพุทราจีนบ๊วยหวานเชอรี่แดงลูกไหนมะขามแช่อิ่มกระท้อนแช่อิ่มมะกอกมะดันมะม่วงมะปรางมะขามค่ะมาดูกันนะคะ แล้วก็องุ่นมะยมค่ะ มะขามป้อม บ๊วยเค็มกีวีลูกพรุนอินทผลัม บ๊วยรวม และก็บ๊วยซากุระค่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองไปถามเจ้าของร้านกันดูเลยนะคะ ว่าสินค้าตัวไหนที่ที่ร้านเนี่ยเด็ดที่สุดที่ขายดีที่สุดค่ะ ดูคนสั่งสิคะแบบเยอะมากเลยค่ะ ดูว่าเขาเด็ดขนาดไหนนะคะ ดูไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มที่เตรียมไว้ขายนะคะ อ่ะค่ะพี่คะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเต้ยครับ
พี่เต้ยนะคะโดยปกติแล้วอะค่ะร้านพี่เต้ยอะค่ะตัวไหนที่จะแบบว่าขายดีที่สุดอะคะพี่เต้ย
ส่วนมากเหรอครับ ก็ ผลไม้แช่อิ่มเนี่ยแหละครับ ของดองเนี่ยครับอย่างเงี้ยที่เปิดฝาเนี่ยครับก็ขาย
ค่ะ อ๋อค่ะที่ขายดีที่สุดเลยใช่ไหมคะเอ่อที่ร้านนะคะตั้งอยู่ที่ไหนอะคะของจังหวัดสิงห์บุรีค่ะมีมีเพจแนะนำไหมคะพี่เต้ย
เพจก็กำลังทำอยู่ครับ ก็คือตามป้ายเลยครับ
ตามป้ายเลยก็คือบ้านทองสุขแช่อิ่มใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
ค่ะก็คือถ้าถ้าใครสนใจนะคะเพื่อนๆลูกเพจนะคะสามารถที่จะปักหมุดมาที่ร้านบ้านทองสุขแช่อิ่มนะคะซึ่งอยู่ในวัดพระนอนจักรีวรวิหารนะคะจังหวัดสิงห์บุรีสามารถมาได้เลยนะคะพี่มีอะไรฝากไหมคะพี่พี่เต้ยค่ะ
ก็ฝาก เอฟ ซี ครับ ที่ดูอยู่แล้วฝากอุดหนุนฝากอุดหนุนได้ครับทางร้านเราส่งส่งทั่วประเทศเลยครับผม สามารถโทรสั่งได้แล้วเราส่งไปให้ถึงที่เลยครับ
ค่ะพี่เต้ยคะขอเบอร์ติดต่อหน่อยค่ะ
เบอร์ติดต่อก็จะเป็น ศูนย์เก้าแปด ครับ แปดเก้าสาม หกเก้าห้าห้า ครับ
ค่ะมีมีไลน์ไหมคะพี่
เบอร์ add เบอร์ได้เลยครับไลน์ขึ้นเลยครับ
ค่ะสามารถ add เบอร์ add ไลน์ได้เลยนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะพวกผลไม้แช่อิ่มอะค่ะแนะนำเลยนะคะร้านบ้านทองสุขแช่อิ่มนะคะขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะอร่อยจริงหรือเปล่า นี่นะคะเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูนะคะกระท้อนแช่อิ่มค่ะว่าอร่อยตามรีวิวหรือเปล่า อร่อยจริงค่ะ เฮ้ย อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยจริงค่ะ แวะมาชิมกันนะคะ ตามรีวิวอร่อยจริงป่ะตามรีวิวอร่อยจริงๆนะเพื่อนๆแวะมาทานได้เลยนะคะบ้านทองสุขแช่อิ่มค่ะ บ๊ายบายค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ค่ะนี่กำลังซื้อกลับบ้านนะคะแล้วก็ซื้อไปฝากเพื่อนๆค่ะ อร่อยจริงนะเนี่ยไม่อร่อยไม่ซื้อขนาดนี้ นี่ค่ะกลับบ้านกันเลยค่ะ เพื่อนๆคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผู้ด้วยนะคะ ตามรีวิวอร่อยจริงเปล่าฝากด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ